และแล้วก็ปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับละครที่ชื่อยาวฝีมือผู้จัดคนเก่ง ดีกรีเจ้าหญิงแห่งวงการกับเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ หลังจากที่ถ่ายทำกันมาเป็นระยะเวลา เก้า เดือนเต็มๆ แล้วเมื่อการถ่ายทำจบก็ต้องมีมหรสพตามมานะคะ แอบส่องกองถ่ายวันนี้ของเราก็เลยจึงไม่ขอพลาด เก็บภาพบรรยากาศดีๆของทีมงานนักแสดงแบบรั่วๆ เอ้ย แบบน่ารักน่ารักมาฝากกันค่ะ ที่เห็นเหล่านักแสดงเขาประสานสามัคคีแท็กทีมใส่เสื้อทองมาเนี่ย อย่าเพิ่งสงสัยนะคะว่าจะเป็นละครเรื่องใหม่ของพี่แอนหรือเปล่า แต่เป็นชื่อบริษัทของพี่เขาค่ะ นี่เป็นผู้จัดจนตั้งบริษัทได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะพี่แอน แต่ปัญหาของงานนี้ที่เห็นคงจะหนีไม่พ้นเจ้าเสื้อทองนี่ละค่ะ ปัญหาที่ว่าเนี่ยก็เมื่อสาวแอร์เขาเดาว่าเสื้อตัวที่คิมใส่เนี่ยมันไซส์ L ค่ะคุณขาทำให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้น บอกเลยว่างานนี้สาวคิมเขาเถียงสุดใจค่ะ เมื่อปัญหาคลี่คลายลงความสนุกก็ดำเนินต่อไปนะคะ เพราะละครเรื่องนี้นอกจากจะรวบรวมดาราแล้วก็ยังรวบรวมนักร้องวงการเพลงไทยไว้อีกด้วยจ้า น้ำชาก็มา พี่น้ำฝนธนสุนทรก็มี เปิ้ลไอรินก็ไม่พลาด พี่อ้นศรีพันธ์ก็มาแรปนะคะคุณขา
ไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงเป็นดำรงพิทักษ์สันติราษฎร์มัน
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็ต้องเป็นนักร้องคู่ใหม่หน้าใหม่อย่างน้องเจมส์คิมนะคะ ที่งานนี้เนี่ยขอโชว์น้ำเสียงแบบสดๆ ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่เห็นแล้วก็ต้องขอชื่นชมหนุ่มเจมส์นะคะ ที่ประคอง เอ้ย ที่ร้องได้อย่างไพเราะ ส่วนสาวคิมของเราเจแนะนำให้ไปฝึกทักษะร้องเพลงเพิ่มอีกหน่อยนะคะลูก เจว่าถ้าอยากร้องเก่งขึ้นเนี่ยต้องเปลี่ยนคู่ร้องค่ะร้องเพลงรักแบบนี้ก็ต้องร้องกับหนุ่มหมากเท่านั้นนะคะ จะได้ออกมาแบบจาก inner ข้างในอะค่ะสาวคิม